สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ผมได้พูดถึงนะครับ เรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ กับ เขาเรียกกันว่าอะไรนะ การประชุมทั้งหมดนะครับ ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ย พยายามที่จะกล่อมโรนัลโดนะครับ ให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับ ผมพูดบทความนี้นี่เกือบ สิบสี่ นาทีเลยนะ ทุกบรรยากาศที่อยู่ในห้องประชุมนะครับ สุดท้ายแล้วนะ เช้าวันนี้นะครับ สถานการณ์ของโรนัลโด ใส่เสื้อตัวนี้มาเนี่ย ผมต้องมีอะไรแน่แหละนะครับ ก็คือ สโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับ Impossible เซ็นไม่ได้ครับ แอตเลติโกมาดริดไม่สามารถเคลียร์ขายอองตวนกรีซมันน์ แล้วก็นักเตะคนอื่นๆได้ทันเวลานะครับ เพราะว่าลีกมันก็จะเปิดแล้วไง แล้วมาทำอะไรกันตอนนี้นะครับ โรนัลโดเนี่ยสถานการณ์ก็คือโรนัลโดต้องอยู่แมนยูต่อนะครับ เนี่ยใส่เสื้อมาเนี่ยเพื่อจะบอกว่าโรนัลโดคุณต้องอยู่ต่อนะ อยู่แมนยูต่อไปนะครับ เรื่องราวของติโม วาร์เนอร์นะครับ กับสโมสรนิวคาสเซิลในเช้าวันนี้นะครับ ถามว่าแวร์เนอร์จะมานิวคาสเซิลไหม ถ้าคุณมานะ คุณมาในฐานะฮีโร่เลย แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าที่เชลซีเนี่ย ติโม วาร์เนอร์ไม่มีความสุขกับโทมัส ทูเคิลเลย อันนี้เป็นเบื้องหลังนะครับ ส่วนดีลของยูริตีเลอมองกับอาร์เซนอลนะ อาร์เซนอลไม่เต็มใจจ่าย ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะ ไม่เต็มใจจ่ายเพราะอะไรนะครับ มันมีการต่อรองราคาเหลือเท่าไหร่นะ จาก สามสิบ ล้านปอนด์เหลือ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แล้วไปไปมาๆเนี่ยอาร์เซนอลกลับมางกเฉยเลยนะ ผมก็งงเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ปิดๆไปเส้นจบนะครับ เรื่องราวของแอนโทนีนะครับ แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ยังคงมีความหวังผมใช้คำนี้เลย วันนี้มีบทความของแอนโทนีด้วย แต่มันมีไม่เยอะนะ เพราะว่าทางฝากฝั่งของอ่าอาแจ็กซ์นะครับ ก็ ไม่อยากจะทะเลาะกับแอนโทนี ผมบอกแค่นี้แหละนะครับ เรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับ เราเห็นซิกแพคของดาร์วินนูเนสนะ โหดกว่าโมซาลาห์นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ลืมจะเอารูปขึ้นให้ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวการย้ายทีมกันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของทิโม วอร์เนอร์ก่อนนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของคริสเตียนฟ็อกนะครับ ซึ่งเป็นกูรูชื่อดังเนี่ยได้ออกมายืนยันนะครับว่า เรื่องน่าเซอร์ไพรส์ที่สุดสำหรับนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ก็คือการเซ็นสัญญากับติโม วอร์เนอร์นั่นเองนะครับ ติโม วอร์เนอร์ก่อนอื่นเลยเนี่ยค่าตัวในการมาอยู่กับเชลซีนะครับคือห้าสิบสามล้านปอนด์ผมบอกได้เลยนะนิวคาสเซิลเนี่ยมีเงินอย่างเพียงพอที่จะจ่ายให้กับนักเตะคนใดก็ได้ถ้าต้องการถ้าเขาต้องการด้วยนะและตัวนักเตะต้องการย้ายมานะครับฟ็อกได้กล่าวว่าจริงหรือเปล่า ที่เรื่องติโม วอร์เนอร์จะมาอยู่กับนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลสนใจจริง แต่ตัวนักเตะเนี่ย อาจจะยังไม่ตัดสินใจออกจากเชลซีทันทีในซัมเมอร์นี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือติโม วอร์เนอร์ต้องการเวลาในการลงเล่นเพื่อไปเล่นฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับ โทมัส ทูเคิลเองเนี่ยก็บอกนะครับว่า ปัญหาของติโม วอร์เนอร์คือเกมรับนะครับคือคุณเป็นกองหน้าคุณก็ต้องมาช่วยเกมรับด้วยจริงๆแล้วผมจะให้เขายิงประตูอย่างเดียวเลยนะคุณไม่ต้องทำอะไรนอกจากยิงประตูยิงไม่ได้ลงมาเลยนะอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ทูเคิลก็บอกนะครับว่าแนวรุกเชลซีมีราฮีมสเตอร์ลิงแล้วมีแต่ดีลที่เขาพลาดอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และลาฟินยาเนี่ยเขาก็ต้องพยายามเสริมคนอื่นมานะครับ นิวคาสเซิลเองเนี่ยก็ไม่ได้ตัวฮูโกอิคิติเก้นะครับน่าเสียดายมากๆเลย ดังนั้นวันนี้นะครับเรื่องราวของการเจรจากับทีโม วอร์เนอร์ของเชลซีเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริง อาจจะเกิดขึ้นจริงเพราะว่า win-win นะคุณต้องการไปเล่นฟุตบอลโลกแต่ผมการันตีกองหน้าให้แล้วเกิดมาอยู่กับนิวคาสเซิลแล้วคุณยิงกระจายขึ้นมาล่ะ การติดทีมชาติไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณเป็นตัวสำรองที่เชลซีเนี่ย แน่นอนครับในสื่อต่างประเทศเขาก็เขียนไว้นะ ไม่ได้ไปหรอกบอลโลกอ่ะวอร์เนอร์นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับในเช้าวันนี้เนี่ย อาร์เซนอลกังวล จริงๆไม่ต้องกังวลหรอก คุณจ่ายสามสิบล้านปอนด์มันต้องจบต้องนานแล้วนะครับล่าสุดนะครับสโมสรอาร์เซนอลนะครับต่อรองราคานะ ดีลของตีเลอมองเหลือยี่สิบห้าล้านปอนด์ใครมันจะไปขายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ตามที่เราทราบกันเนี่ยรายงานจาก Canadian Daily Sport นะครับว่า คือจริงๆอาร์เซนอลควรปิดดีลตีเลอมองมานานแล้วแต่ทีนี้อาร์เซนอลต่อรองราคาเหลือยี่สิบห้าล้านปอนด์และไม่เต็มใจจ่ายเพิ่มเติมนี่คือเรื่องราวมันถึงไม่ปิดสักทีไง ผมไม่ได้โมโหแทนแฟนอาร์เซนอลนะแต่ว่าไอ้เงินแค่นี้จริงๆอ่ะมันมีเหตุผลอยู่นะครับก็ตอนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยสโมสรโรม่านะครับหลังจากเมื่อคืนนี้เปิดตัวเปาโลดิบาล่านะอู้ยิ่งใหญ่มากถ้าเกิดคุณจะย้ายคุณย้ายไปโรม่าเลย เพราะว่าเขาให้คุณเหมือนกับฮีโร่อะครับดูดิบาล่าเปิดสินั่งอยู่ที่ตรงไอ้กำแพงเมืองโรมใช่ไหมโอ้โห กรุงโรมสุดยอดนะครับบรรยากาศสุดยอดผมสักวันหนึ่งนะสักวันหนึ่งสักวันไม่รู้วันไหนนะก็นะครับตีเลอมองนี่แหละครับยี่สิบห้าล้านปอนด์ อาร์เซนอลปิดดีลไม่ได้นะครับก็รอดูกันวันนี้นะผมเชื่อว่าอาร์เตต้าถ้าเกิดคุณต้องการ ตีเลอมองจริงนะคุณต้องจ่ายเต็มนะครับประมาณนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลอย่างผมก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยแต่ผมก็ดูในทวิตของสโมสรเรื่อยๆนะอยากจะเห็นว่าเขาทำอะไรกันแค่นั้นเองแต่ละวันนะ ก็ดาร์วินนูเนสครับได้มีทริปการตกปลา pre-season ที่ประเทศออสเตรียนะครับคือผมว่าไม่ได้เฉพาะทริปอย่างเดียวหรอกมันถอดเสื้อตกปลากันนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นซิกแพคนะครับ six seven eight nine ten อะไรก็ว่าไปนะก็ดาร์วินนูเนสครับได้โชว์ซิกแพคที่มีคือดาร์วินอายุน้อยไง การการเติบโตของร่างกายเนี่ยแน่นอนเขาจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งและฟิตกว่าทุกคนนะครับดาร์วินนะครับก็โชว์การจับปลานะครับเอาไปจับปลาสิตกปลาได้นะครับอาจจะยืมไม่รู้เขาตกได้ละกันผมมองโลกในแง่ดีนะแล้วก็ยืนถ่ายรูปนะครับกับอาริซอนนะครับหลุยส์ดีอาร์สแล้วก็ซิมิกัสแล้วก็เจอเกนครอปนะครอปเก่านะผมดูแล้วครอปก็มีซิกแพคแหละเมื่อก่อนนะโอ้โห นี่ครับการดูแลสุขภาพสำคัญนะถ้ายุคนี้นะใครเล่น weight training เนี่ยดีมากเลยนะ ทีนี้ในสื่อในสื่อก็เห็นเฟอร์มิโน่ด้วยนะครับอาริซอนก็ในส่วนของสภาพร่างกายเนี่ยเราเห็นโมซาร่าในตอนที่วิ่งหรือตอนที่เขาดึงไอตอนปีนเขาอะปีนเขาแบบจำลองเนาะมันใช้พละกำลังทุกส่วนจริงนะทีนี้ในส่วนของดาวินแตกต่างออกไปนะครับเขาบอกว่า <coughs> ถ้าเทียบสภาพตอนนี้นะ ความความเติบโตของกล้ามเนื้อเนี่ยดาวินนูเนสเนี่ยดูดูมีทางกายภาพดีกว่าโมซาร่าแต่จริงๆหลายๆคนบอกว่ามันไม่จริงหรอก ซาร่าเห็นกล้ามเนื้ออย่างนี้นะเมื่อเขาระเบิดพลังออกมานะดาวินก็เทียบไม่ได้นะครับคือผมจะอธิบายว่านักฟุตบอลแกร่งๆในสมัยก่อนนะถ้าเกิดคุณไปไปเตะเขานะเขาไม่เจ็บหรอกผมบอกได้เลยหวดเต็มข้อคนที่ไม่ได้เล่นฟุตบอลทุกวันนะนะเจอคนเก่าๆกล้ามเนื้อร่างกายแข็งแกร่งนะคุณเตะได้แค่เขาครั้งแรกอะแต่พอหวดเข้าจริงๆนะคุณเนี่ยหามออกจากสนามแน่นอนนะครับนี่นะครับกล้ามเนื้อของนักฟุตบอลในสมัยก่อนเนี่ย แข็งแกร่งมากนะครับก็ในยุคนี้นะมีพัฒนาการมี weight training เนี่ยก็ทำได้นะแต่ว่าคุณต้องมีวินัยแค่นั้นเองนะครับก็เอามาเรื่องการเอาเรื่องร่างกายของดาร์วินนูเนสมาพูดถึงโมซาลาห์ฟังตามเนื้อข่าวนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเรนาโตซานเชสกันนะครับดีลนี้ยังปิดไม่ได้เลยนะครับล่าสุดนะครับสโมสรเอซีมิลานเนี่ยก็รอจริงๆแล้วเป็นผมนะผมต้องการคำตอบเลยนะว่าตัวของเรนาโตจะมาหรือไม่มาแค่นั้นแหละนะครับล่าสุดนะครับดูเหมือนว่าเรนาโตซานเชสนะครับกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเริ่มมีเขาเรียกว่าอะไรนะหลังจากที่เขาปิดดีลปารีสปิดดีล นอร์ดีมูคิเอเล่ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยดีลของเรนาโตซานเชสคือดีลต่อไปนะครับ เอซีมิลานนะครับกำลังเผชิญหน้านะครับกับการแข่งขันกับแซงแคแมงเพราะว่าเขาต้องการเซ็นสัญญากับเรโตซานเชสจริงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของทางฝั่งเอซีมิลานเนี่ยก็ปลอบใจตัวเองนะความรู้สึกเหมือนอยู่ในอากาศนะครับก็คือมาหรือไม่มายังตอบไม่ได้เลยนะครับในเวลานี้นะครับ สถานการณ์เนี่ยถ้าปารีสมาจริงนะมันจะเป็นการทำธุรกิจที่สายเกินไปนะครับคือเมื่อคุณมีเวลาในการปิดดีลคุณต้องปิดมีแค่นั้นแหละนะครับก็รอดูกันนะครับเรโตซานเชสจะไปอยู่กับปารีสหรือเปล่าหรือจะปักหลักที่เอซีมิลานรอดูกันนะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของโทมัสซูเคิลกันนะครับวันนี้รอยคีนนะครับมาแล้วนะรอยคีนเนี่ยคือผมว่ารอยคีนไม่ต้องไปคุมทีมหรอก คุณมาวิจารณ์อย่างนี้แหละมันดีนะครับแล้วผมก็จะเอาข่าวมาเล่าให้ฟังนะครับ คือวันนี้นะครับสิ่งที่รอยคีนได้ออกมาพูดถึงไอ้คุณภาพสูงสุดของเชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้วอะ กับฤดูกาลนี้ในช่วงของ pre-season นะครับรอยคีนบอกกันแบบตรงๆนะครับว่าเขาประหลาดใจมาก <coughs> ขอไปนะครับ เขาประหลาดใจมากสิ่งที่เชลซีกำลังทำอยู่ในตอนนี้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยใน pre-season นะครับการเซ็นสัญญากับนักเตะแย่มากคือเขาเซ็นสัญญากับราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยดีนะและเซ็นสัญญากับ คูลิบารี่มันยอดเยี่ยม แต่อะไรที่ประหลาดอย่างดีลของจูสคุนเด้เนี่ยวันนี้ก็ยังไม่ได้มานะเดี๋ยวจะมีประเด็นของเขานะจูสนะครับแต่ว่าไม่น่ามาเชลซีผมบอกแค่นี้นะครับรอยคินกล่าวนะครับว่าทูเคิลเองเนี่ยกำลัง มีทริปในอเมริกาจริงแต่อย่าลืมนะคุณภาพของพรีเมียร์ลีกทุกวันนี้มันสูงขึ้น เวสต์แฮมเซ็นสัญญากับสกามาค่าและผ่านการตรวจร่างกายและ official จากสโมสรแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับการที่เชลซีเองเนี่ยไปอุ่นเครื่องในอเมริกาแล้วทีมเนี่ยแพ้อาร์เซนอล สี่ศูนย์ รวมถึงที่สำคัญที่คือรอยคีนพูดคือเห็นได้ชัดว่าไม่มีสไตล์ที่แน่นอนเลยสำหรับเชลซีในตอนนี้ ดูเหมือนว่าเจ้าของใหม่เนี่ยจะต้องทำอะไรให้มันชัดเจน ผมค่อนข้างแน่ใจนะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีผู้จัดการทีมที่มีคุณภาพอย่างโทมัสซูเคิลจริงแต่ปัญหาภายในในช่วงสามเดือนหลังมากเกินคำบรรยายนะครับก็เชื่อว่านะครับเชลซีเนี่ยจะปรับตัวได้นะก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันนะครับเมื่อคืนนี้ผมถวายวัดให้กับโรนัลโดไปแล้วนะครับบทความการประชุมนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับก็ impossible นะครับสำหรับวันนี้ที่ใส่เสื้อมาจะมาบอกว่า โรนัลโดจะไม่ได้มาแอตเลติโกมาดริดนะครับ ล่าสุดนะครับเอนริเกเซโรเซโรโซนะครับซึ่งเป็นประธานสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับประธานมาเองเลยนะเขาพูดเลยนะครับว่าผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดเรื่องราวของโรนัลโดกับแอตเลติโกมาดริดนะ มันไม่จริงอย่างแน่นอนนะครับก็จริงแล้วประธานผมต้องต้องตอบอย่างนี้แหละถูกแล้วนะเพราะว่า เรารู้ไงว่าในสื่อจอร์จเมนเดสก็รู้ แอตเลติโกมาดริดก็รู้ว่าเขาต้องการเซ็นฟรีโรนัลโดแต่ ลดค่าเหนื่อยลงเมื่อคืนนี้ผมจะพูดชัดเจนเลยนะครับจากจอร์จเมนเดสนะทีนี้ประธานก็บอกนะครับว่าแทบเป็นไปไม่ได้นะครับว่าโรนัลโดจะมาแอตเลติโกมาดริดนะครับ หน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่า มันเป็นไปไม่ได้ถ้าโรนัลโดจะมาแอตเลติโกมาดริดนะครับอันดับแรกเงื่อนไขแรกคือเมนเดสได้คุยกับโรนัลโดไปแล้วอันดับที่สองการไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกกับเชลซีไม่มีวันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่า confirm ไปกับทูเคิล confirm ไปกับโอลิเวอร์คานโอลิเวอร์คานมีทวิตเตอร์ของโรมาโน่อยู่นะก็จริงๆแล้วไม่ใช่โปรเจกต์ของเขานั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของโรนัลโดนะครับก็ไม่ได้ซ้อมเป็นวันที่สิบเจ็ดนะนับวันนี้ด้วยสิบเจ็ดวัน สภาพความฟิตรักษาที่บ้าน ประเด็นสำคัญมาอยู่ที่ว่าการคุยกับเอริกเทนแฮกวันนี้บทความตอนเช้ายังไม่มีนะเมื่อคืนนี้ผมบอกกับแฟนแมนยูไว้ว่าเทนแฮกคุยอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็ต้องมีมีข่าวมาเองแหละนะครับส่วนจอร์จเมนเดสนะครับก็ตอบคำถามสั้นๆนะว่าคือคือเขาก็ยังทำงานต่อนะครับสรุปนะครับ แอตเลติโกมาดริดไม่สามารถเซ็นสัญญากับโรนัลโดได้ ด้วยเหตุผล เขาไม่มีทางขายนักเตะได้ทันเวลาและลาลิก้าเนี่ยเขาจะลงทะเบียนในการเล่นฤดูกาลหน้าแล้วนะครับก็แจ้งให้กับแฟนโรนัลโดแบบเร็วๆเลยแหละนะครับให้ทราบประมาณนี้นะครับว่าโรนัลโดไม่ได้ย้ายแน่นะครับ เรามาต่อกันที่ เเรื่องราวของ จารุก้าสกามาคากันนะครับล่าสุดนะครับอย่างเป็นทางการและยืนยันแล้วนะครับ จารุก้าสกามาคานะครับก็เข้าร่วมกับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับด้วยค่าตัวสามสิบหกล้านยูโรนะครับส่วนเสริมอีกหกล้านยูโรนะครับการขายครั้งต่อไปกับสกามาคาต้นสังกัดของเขานะครับก็คือ เวสต์แฮมตอนนี้นะก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดีลนี้ปิดผนึกประกาศโดยสโมสรแล้วนะครับจารุก้าสกามาคานะครับเป็นกองหน้าคนหนึ่งเลยแหละทีมชาติอิตาลีที่เก่งมาก การเซ็นสัญญากับเวสต์แฮมในครั้งนี้นะครับเซ็นสัญญาห้าปีสกามาคาวัยยี่สิบสามปีนะครับการมีออปชั่นบวกหนึ่งปีด้วยนะมีออปชั่นบวกหนึ่งปีด้วยรายงานจากเว็บไซต์สโมสรนะครับว่าผมตื่นเต้นมากที่ได้เข้าร่วมกับเวสต์แฮมผมรอเวลานี้มานานมันเป็นฝันที่จะได้เล่นพรีเมียร์ลีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสโมสรก็ยินดีต้อนรับสกามาคานะ ในส่วนเสริมเขาบอกนะครับว่าสิ่งที่สกามาคามีก็คือความเร็วความแข็งแกร่งนะครับจริงๆแล้วถ้าแมนยูซื้อสกามาคานี่จบไปแล้วนะไม่ต้องรอนานด้วยนะครับไม่รู้ทำอะไรกันอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้นะ และคำแนะนำเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับสกามาคานะครับคำแนะนำเลยแล้วว่าในส่วนของเวสต์แฮมเองกับเดวิดมอยก็บอกว่านี่คืออนาคตสดใสที่รออยู่ข้างหน้าของเขาเวสต์แฮมสามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างสกามาค่าสูงหกฟุตห้านิ้วนะครับมาจากซัสซูโอโลนะครับเขาเป็นนักเตะอาชีพครั้งแรกตอนวัยสิบแปดปีนะครับผ่านการเล่นให้กับสโมสรคาร์เมอร์เซลอะไรเนี่ยแล้วก็ พี อี ซี ซาโล อาสคอรีแล้วก็เจนัวนะครับแล้วก็เป็นอ่าซัสซูโอโลแล้วก็มาเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็แจ้งเรื่องราวของสกามาค่านะครับแฟนเวสต์แฮมได้เฮแล้วนะประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟอสโตเวรากันนะครับฟอสโตเวราเป็นนักฟุตบอลชาวบราซิลนะครับเล่นตำแหน่งกองกลางให้กับสโมสรโคริเทียนนะครับล่าสุดนะครับรูปแรกนะครับในฐานะเป็นนักเตะของโคริเทียนนะครับย้ายมาจากอ่าอะไรนะสโมสรอะไรเนี่ยอันเจติโนสจูเนียนะครับก็ดีลปิดเรียบร้อยนะครับอ่าฟุสโตเวรานะครับแปดล้านยูโรเซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับก็ยินดีกับสโมสรโคริเทียนด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับวันนี้เออเรื่องราวของเบอร์เสื้อนะครับผมยังไม่ได้ตามให้นะบอกแฟนแมนยูไว้ก่อนว่าเดี๋ยวถ้ามันมี official เดี๋ยวผมจะตามให้นะครับ เรื่องราวของอัลเฟรดเซเลเดอร์นะครับวันนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์อนาคตของแอนโทนีนะครับทวิตเตอร์ของโรมาโน่ก็บอกเลยนะว่า เราคิดว่าเราสามารถรวมทีมทุกคนไว้ด้วยกันได้แต่ผมรู้และทุกคนรู้ว่าคุณไม่มีทางรู้ในวงการฟุตบอลเลยนี่ไง คุณไม่มีทางรู้ในวงการฟุตบอลเลยเพราะอะไรเพราะว่า เงินก้อนโตกำลังจะมาสโมสรอาแจ็กซ์นะครับล่าสุดนะครับแอนโทนีอยู่ใน list ที่เอริกเทนแฮกได้แจ้งกับบอร์ดเมื่อคืนนี้ ผมจะพูดในคลิปแมนยูท่านไปดูย้อนเลย ผมจะพูดว่าในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอริกเทนแฮกได้ยืนยันกับริชาร์ดอาโนและเซอร์เล็กฟูกุสันตอนคุยนะก่อนแล้วก็ในตัวของจะมีผู้บริหารด้วยใช่ไหมแล้วก็มีใครคนจำไม่ได้ละ แอนโทนีเป็นดีลหกสิบแปดล้านปอนด์ที่ผมต้องการนะครับและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องปิดดีลนี้นะครับนี่นะครับอนาคตที่มันจะทะเลาะกันไม่ทะเลาะแล้วนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลุยตลาดนะครับในการปิดดีลแอนโทนีนะครับมันมีรายละเอียดเพิ่มอีกนะแต่ไว้ในข่าวแมนยูละกันนะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของออสการ์นะครับท่านจำได้ไหมออสการ์ของเชลซีที่เล่นให้กับสโมสรเซี่ยงไฮ้ซินหัวนะครับล่าสุดนะครับ สโมสรฟลามิงโก้กับสโมสรเซี่ยงไฮ้ซินหัวนะครับก็ตอนนี้นะเขากำลังเจรจากับออสการ์ตั้งแต่วันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับคือพยายามหาทางออกนะครับเพื่อให้ออสการ์เนี่ยมาอยู่กับฟลามิงโก้ให้ได้นะครับทุกคนกำลังพยายามอยู่ไงคือตัวของออสการ์เนี่ยเล่นกับเซี่ยงไฮ้ซินหัวมานานละตอนนี้เขาอายุสามสิบปีแล้วนะออสการ์เนี่ยรวยระดับต้นๆเลยแหละนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่เขาต้องกลับบราซิลจะไปอยู่กับฟลามิงโก้รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของหลุยส์ซัวเรสกันนะครับวันนี้เรื่องราวของหลุยส์ซัวเรสก็คือการบรรลุข้อตกลงล่วงหน้ากับสโมสรนาซิอองนาวนะครับล่าสุดนะครับซัวเรสไม่ยังไม่พูดอะไรมากในตอนนี้นะมันเหลือแค่รายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายนะครับตอนนี้นะรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายจะสมบูรณ์แล้วก็จะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นกว่าเดิมรอดูกันนะครับหลุยส์ซัวเรสจะไปอยู่กับสโมสรอ่าอะไรนะนาซีอองนาวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเปาโลดิบาล่านะครับก็นี่คือวิถีจริงๆนะครับการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ Official โดยสโมสรโรม่านะครับสโมสรโรม่านะครับก็ได้ทำการเปิดตัวนะครับเปาโลดิบาล่าอย่างยิ่งใหญ่นะครับโอ้โหเป็นอะไรที่น่าไปมากเลยนะสโมสรแห่งนี้นะครับ ดิบาล่านะครับเป็นสมาชิกใหม่ของมูรินโญ่มูรินโญ่ต้องการดิบาล่าแค่นั้นเองนะครับก็ยินดีกับดิบาล่าด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับก็จะเคลียร์ให้จบนะแล้วก็จะมีประเด็นสุดท้ายอีกอันหนึ่งนะครับล่าสุดนะครับการคุยกันระหว่างยูเวนตุสกับเชลซีในดีลของทิโม เวอร์เนอร์เริ่มขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเริ่มขึ้นแล้วนะแต่นิวคาสเซิลในวันนี้ไม่ได้ยังไม่รู้นะ ยูเวนตุสกำลังนะครับที่จะ ดึงตัวของทิโม เวอร์เนอร์มานะครับแล้วก็ตอนนี้นะแม็กซ์อาเลกี้ก็บอกนะครับว่า อาจจะเป็นการยืมยืมตัวของ ตัวของทิโม เวอร์เนอร์เอาไม่ได้ซื้อนะแต่ยืมตัวของทิโม เวอร์เนอร์เอาในซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็การตกลงกันเนี่ยก็น่าจะมีจะเป็นทางการในเร็ววันนี้นะครับในขณะเดียวกันนะครับนอกจากทิโม เวอร์เนอร์แล้วนะครับสโมสรเชลซีได้บล็อกการย้ายทีมของมาร์คอส อลอนโซนะครับแล้วก็เซซ่า อาสปริเกตานะครับก็ได้บล็อกแล้วนะเพราะว่าดีลของจูคุนเด้เนี่ยคาราคาซังนะครับก็ตัวของบาซ่าเองเนี่ย ยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับตัวของจูคุนเด้เลยคุยกันทุกวันนี่แหละนะครับแต่ว่าเหมือนดึงเวลาเนาะในส่วนของอเลส คริสเตนเซนก็ไปแล้วนะครับก็เป็นที่ทราบกันเนาะว่าตอนนี้คูลิบารี่เนี่ยน่าจะพยายามปรับตัวอย่างหนักเลยแต่ก็จะมีมาคอส อลอนโซมีเซซ่า อัสปิลิเกต้าอยู่นะครับก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลูเบนวินาเกลนะกันนะครับลูเบนวินาเกลคือใครนะครับเป็นนักฟุตบอลชาวโปรตุเกสเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอตอนนี้นะเขาตกลงไปอยู่กับเอเวอร์ตันนะครับเอ๊ะแต่ผมเห็นใส่เสื้อของวูฟนะในนี้เขาเขียนว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนะเนาะอ่ะโอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับเจ้าตัวไปอยู่กับ เอเวอร์ตันละนะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันมีเงื่อนไขในการซื้อเนาะอดีตกองหลังของวูฟแฮมตันคนนี้เนาะอดีตเคยอยู่วูฟอ่ะก็จะไปตรวจรับการทางการแพทย์ในช่วงบ่ายนี้นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาตูเตอัตนะครับอาตูเตอัตคือใคร เป็นนักฟุตบอลชาวเบลเยียมนะครับเล่นตำแหน่งกองกองหลังให้กับสโมสรโบโลญญานะอาอาตูเตอัตนะครับอายุยี่สิบสองปีเองนะครับก็วันนี้นะครับดูเหมือนว่านะครับสโมสรแลนส์นะครับก็เตรียมที่จะเซ็นสัญญากับอาตูเตอัตนะครับก็บรรลุข้อตกลงกับ แบบเต็มเลยนะกับตัวของสโมสรนะครับโบโลญญาตอนนี้นะดิวคิมมุนแจนี่ก็พลาดไปเหมือนกันนะครับบทสรุปก็คือแลนส์จะเซ็นสัญญาอาตูเตอัตกันนะครับค่าธรรมเนียมในการย้ายทีมคือยี่สิบล้านยูโรนะครับส่วนเสริมอีกสองล้านยูโรนะครับก็จัดการเรียบร้อยรอดูการ Official นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูสคุนเด้กันนะครับนี่คือดีลคู่ที่คาราคาซังมากเลยนะบาร์เซโลนาติดต่อโดยตรงกับเซบีย่าแล้วนะครับ การเจรจากับจูสคุนเด้บาร์ซ่ารู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะว่ามั่นใจมากขึ้นในการบรรลุข้อตกลงฉบับเต็มๆนะครับส่วนข้อตกลงของเชลซีเนี่ยโอ้ยเขารอกันจนแบบไม่ไหวแล้วนะครับก็แล้วแต่จูสคุนเด้ละกันรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันนะครับอนาคตชัดเจนมากครับหมดฤดูกาลนี้นะครับลิโอเนลเมสซี่จะกลับบาร์เซโลนานะครับ ชาบี้ เฮอร์นันเดสครับได้ออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าในจบฤดูกาลนี้นะครับสโมสรบาร์เซโลนาจะทำการดึงเลโอเนลเมสซี่กลับมาสโมสรนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตัวของจอห์นลาปอต้านะครับได้บอกมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะว่า สโมสรเป็นหนี้บุญคุณเมสซี่ดังนั้นการเซ็นสัญญากับเมสซี่แบบฟรีเอเย่นจะเกิดขึ้นในช่วงของจบฤดูกาลนี้นะครับชาบี้ เฮอร์นันเดสก็ออกมายืนยันเนาะว่าประธานสโมสรเนี่ยได้คุยกับเมสซี่ไปจบหมดแล้วโดยเฉพาะคุณพ่อของเขานะครับบทความนี้นะครับลาปอต้าให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น เมื่อวานก่อนในส่วนของเมสซี่กับชาบี้ก็คุยรายละเอียดกันจบแล้วนะครับเมสซี่จะกลับมาบาร์ซ่าผมยังสรุปให้ไม่ได้นะจนกว่าจะจบฤดูกาลรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนอร์ดีมูคิเอเล่กันนะครับก็ Official นะครับสโมสรนะครับก็เปิดตัวเรียบร้อยนะครับนอร์ดีมูคิเอเล่นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะนี่คือดีลของลาฟลานิดนะที่บอกให้แมนยูเซ็นนะครับก็การเล่นให้กับสโมสรในบ้านเกิดนะครับมูคิเอเล่ก็ยืนยันนะครับว่าเขาภูมิใจในที่ปารีสนะครับก็จริงๆแล้วนะครับถือว่าเป็นเกียรติมากที่ได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้นะครับเดี๋ยวมูคิเอเล่ลองหาตำแหน่งตัวจริงก่อนเนาะแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็ตอนนี้นะครับ ปิดดีลเรียบร้อยยินดีด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่ เ เรื่องราวของใครต่อนะครับเรื่องราวของโมราต้านี่ยังไม่ชัดเจนนะเพราะว่ามันยังคาราคาซังอยู่เนาะไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะชีวิตโมราต้าเนี่ยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีกันนะครับเรื่องราวของ ที โอ เคลเลอร์ ที โอ เคลเลอร์เป็นกองหลังของปารีสปารีสแซงต์แชร์แมงนะอายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรหนัก เจ็ดสิบหก กิโลกรัม ทูเคิลรู้จักนักเตะคนนี้ คือปารีสพยายามจะขายนักเตะคนนี้ให้เชลซีแต่เชลซีไม่เอานะครับเพราะว่านอร์ดีมูคิเอเล่มาปุ๊บเขาก็จะขายคนนี้เลยนะครับเคเลอร์เลยนะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะครับนักเตะก็จะไม่ได้ย้ายทีมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮาคิมซีเยกกันนะครับก็ล่าสุดในตอนนี้นะครับฮาคิมซีเยกก็เตรียมที่จะย้ายไปอยู่กับ เอ ซี มิลานนะครับสถานการณ์ของฮาคิมซีเยกในตอนนี้ก็คือ ฮาคิมซีเยกต้องการย้ายออกจากทีม อันนี้เป็นเรื่องที่ชัดเจนมากนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยล่าสุดนะครับรายงานฉบับหนึ่งนะครับการเปิดเจรจากับเชลซีได้ดำเนินการคืบหน้ามาก แหล่งข่าวจากเกาโชเมคาโต้ก็ยืนยันนะครับว่าเปาโลมานินีและริกกี้มาซาร่านะครับก็ได้มีการคุยกับซียกโดยตรงนะครับก็น่าจะได้ย้ายทีมก่อนตลาดเปิดรอดูกันนะครับไอ้ตลาดปิดนะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแคสเปอร์ชไมเคิลกันนะครับก็ตอนนี้นะเมื่อกี้เล็งๆข่าวอยู่นะล่าสุดนะครับได้บรรลุข้อตกลงกับสโมสรนีสแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูการย้ายทีมกันนะครับ หมดหรือยังโอเค มาที่เรื่องราวของอาร์เซนอลเหรออาตูเหรอโอเคเรามาต่อที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรอาร์เซนอลนะครับได้ส่งเรื่องนะครับในการขอยืมตัวอาตูนะขอยืมตัวอาตูจากอ่ายูเวนตุสนะครับอาตูเองเนี่ยยิงแค่ประตูเดียวจากการลงเล่นนะครับหกสิบสามนัดให้กับยูเวนตุสนะครับก็ถือว่าล้มเหลวนะดังนั้นนะครับอาร์เซนอลมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับอาตูแน่รอดูกันนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของเวสตันแมคเคนนี่นะครับล่าสุดนะครับสโมสรสเปอร์นะครับต้องการเซ็นสัญญากับเวสตันแมคเคนนี่นะครับก็ตอนนี้นะค่าตัวในการย้ายทีมนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่ล้านปอนด์นะครับก็ต้องรอสเปอร์ยื่นข้อเสนอนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับจิม โอเวเนอร์กับนิวคาสเซิลนะครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะแต่ผมดูเหมือนว่าผมเชื่อว่านะยูเวนตุสจะขอยืมติโมเวเนอร์นะครับเรื่องราวของยูริตีเลมองนะครับอาร์เซนอลจะต้องเพิ่มเงินอย่างเดียวนะครับดีลถึงจะจบได้นะครับเรื่องราวของดาวินนูเนสครับมีโอ้โหสภาพร่างกายที่ดีมากเลยนะก็เขามาเทียบกับโมซาร่าเนาะผมก็พูดไปแล้วนะครับ เรื่องราวของอาเรโตซันเชสนะครับอาจจะไปอยู่กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงก็เป็นได้นะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่แน่นอนแล้วนะครับเรื่องราวของเชลซีนะครับรอยคีนได้ออกมาพูดแล้วเนาะว่าตอนนี้เชลซีจะต้องรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นในรอบสามเดือนนี้ให้ได้นะครับมันถึงจะไปต่อได้นะเชลซีจะไม่ปล่อยเซซ่าและมาร์กอสอลอนโซไปอยู่กับบาร์ซ่าแน่นอนนะครับเรื่องราวของโรนัลโดนะครับก็ไม่น่าจะได้ย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดละนะครับก็มันก็อย่างที่ผมบอกกันแหละนะครับโอลิเวอร์คานก็ออกมาปฏิเสธไงเพราะว่าไม่ตรงโปรเจกต์กันนะครับเวสต์แฮมยืนยันสกามาค่านะครับแล้วก็ ในส่วนของ สโมสรต่างๆนะครับก็ทำการปิดดีลแล้วก็ล่าสุดนะครับแอนโทนีนะยังมีโอกาสย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเรื่องราวของลุยส์ ซัวเรสก็จะไปอยู่กับสโมสรนาซีอองนาวนะครับในอุรุกวัยนะเมื่อกี้ผมอาจจะพูดเป็นบราซิลต้องขออภัยจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเปาโลดิบาล่านะครับเปิดตัวเรียบร้อยนะครับกับโรม่านะครับแล้วก็เรื่องราวของอ่าใครต่อนะ เมื่อกี้มีมีหลายคนเลยแหละนะครับจูสคุนเด้นะยังไม่บรรลุข้อตกลงกับบาร์ซ่านะครับเมสซี่จะกลับบาร์เซโลนาแน่นอนนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดตัวนอร์ดีมูคิเอเล่นะครับแล้วก็เชลซีปฏิเสธการเซ็นสัญญากับ ทีโอเคลเลอร์แล้วก็ ฮาคิมซีเยกจะไปอยู่กับเอซีมิลานนะครับแล้วก็แคสเปอร์เชไมเคิลบรรลุข้อตกลงนะกับสโมสรนีสแล้วนะครับแล้วก็อาร์เซนอลจะขอยืมอาตูนะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายสเปอร์สนใจแมคเคนนี่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ